รู้หรือไม่การตื่นเช้ามาพร้อมกับสัญญาณบางอย่างอาจเป็นตัวบ่งชี้ว่าคุณกำลังก้าวเข้าสู่เส้นทางของคนอายุยืน ได้อย่างไม่น่าเชื่อ หลายคนอาจมองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ไปแต่จริงๆแล้ว มันคือเคล็ดลับสำคัญที่ซ่อนอยู่ภายในร่างกายของเราเอง เมื่อคุณลืมตาตื่นในตอนเช้าคุณเคยสังเกตสัญญาณอะไรบ้างที่ร่างกายส่งมา บางคนอาจจะรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าในขณะที่บางคนอาจจะยังงัวเงียไม่อยากลุกจากเตียง แต่รู้หรือไม่ว่าสัญญาณต่างๆเหล่านี้แหละที่สามารถบอกเล่าเรื่องราวสุขภาพภายในของคุณได้อย่างแม่นยำ การตื่นนอนในแต่ละวันไม่ได้เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นวันใหม่ เท่านั้นแต่ยังเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายของเรากำลังรายงาน สภาพภายในออกมาอย่างชัดเจนที่สุด เปรียบเสมือนการตรวจเช็คสุขภาพเบื้องต้นที่เราสามารถทำได้เองทุกวัน 5 สัญญาณสำคัญที่บ่งบอกว่าคุณมีโอกาสเป็นคนอายุยืน ตื่นง่ายและตื่นเร็ว หากคุณไม่จำเป็นต้องกดปุ่มซ้ำๆและรู้สึกกระปรี้กระเปร่า หลังจากตื่นนอนนั่นหมายความว่าคุณมีการนอนหลับที่มีคุณภาพดีเยี่ยมการนอนหลับสนิทช่วยให้ร่างกายได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และฟื้นฟูสมองได้อย่างเต็มที่ลองนึกภาพว่าร่างกายของคุณกำลังชาร์จแบตเตอร์อย่างเต็มที่ในตอนกลางคืน และนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจมองข้ามการตื่นง่ายยังบ่งบอกถึงนาฬิกาชีวิตที่สมดุล ซึ่งช่วยควบคุมฮอร์โมนความเครียด และลดการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของโรคต่างๆ ผิวสีชมพูและสดใส ผิวพรรณที่ดูเปล่งปลั่งในยามเช้า ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของความสวยความงามเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงระบบไหลเวียนโลหิตที่ดี และการกำจัดของเสียที่มีประสิทธิภาพระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงยังช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์และบ่งบอกถึงสุขภาพภายในที่ดีอีกด้วย รู้สึกหิวเล็กน้อยหลังตื่น การตื่นมาพร้อมกับความรู้สึกอยากอาหารเล็กน้อยแสดงว่าระบบย่อยอาหาร และระบบเผาผลาญของคุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพร่างกาย พร้อมที่จะรับพลังงานใหม่ และรักษาน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ แต่เดี๋ยวก่อน นี่อาจเป็นเรื่องที่น่าสนใจ คุณสมบัตินี้ยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคเมตาบอลิซึม เช่นเบาหวาน และโรคหัวใจอีกด้วยทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมสารอาหารได้อย่างเต็มที่ ความดันโลหิตและระบบหัวใจคงที่ หากคุณตื่นนอน โดยไม่รู้สึกเวียนหัวหรือใจสั่น นั่นแสดงว่าระบบหัวใจและหลอดเลือดของคุณอยู่ในสภาพที่ดีผนังหลอดเลือดมีความยืดหยุ่นสูง ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด การทำงานของระบบหัวใจอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยส่งเลือด และออกซิเจนไปยังสมองและอวัยวะต่างๆ ทำให้คุณมีโอกาสที่จะมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น ไม่มีความเจ็บปวดหรือปวดน้อยในตอนเช้า หากคุณสามารถลุกขึ้นและเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่ว โดยไม่มีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหรือข้อต่อนั่นเป็นสัญญาณที่ดีว่าระบบกล้ามเนื้อและกระดูกของคุณแข็งแรง ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและข้อต่อช่วยรักษาคุณภาพชีวิตลดความเสี่ยง ในการหกล้ม และเพิ่มความสามารถในการฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้คุณมีอายุยืนยาว แต่เดี๋ยวก่อน มีงานวิจัยที่น่าสนใจเกี่ยวกับเวลาตื่นนอนของคนอายุยืน คุณคิดว่าพวกเขาตื่นนอนตอนกี่โมง ลองไปหาคำตอบเพิ่มเติมได้จากแหล่งข้อมูลอ้างอิง การตื่นเช้ามาพร้อมกับ 5 สัญญาณเหล่านี้คือหลักฐานที่บ่งบอกว่าร่างกายของคุณมีศักยภาพในการมีอายุยืนยาว และมีสุขภาพดีการตื่นง่ายผิวสดใสความรู้สึกหิวเล็กน้อยความดันโลหิตคงที่และการไม่มีอาการเจ็บปวดล้วนเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงความสมดุลของระบบภายใน และความพร้อมของร่างกายสำหรับการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและยืนยาว แล้วคุณล่ะคุณเคยสังเกตสัญญาณเหล่านี้ในตัวเองบ้างไหม คุณคิดว่ามีปัจจัยอื่นๆ อีกหรือไม่ที่ส่งผลต่อการมีอายุยืนยาว มาร่วมแบ่งปันความคิดเห็นกันได้เลย